ท่านผู้ชมว่ายังไง เดี๋ยวมีคนละครึ่ง เฟสอุทกภัย
ค่ะ
ผมแจ้งตรงนี้ก่อน สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยท่านผู้ชม เอาตัวเลขเป็นทางการของปภ.ที่เราจะพูดถึงการฟื้นฟูและผู้รับผลกระทบ รายงานเมื่อวานนี้ 26 พฤศจิกายน มีตัวเลขครัวเรือนคือ1หลังคาเรือน ได้รับผลกระทบ 986,018 ครัวเรือน เกือบล้านครัวเรือนครับท่านผู้ชม คือล้านบ้านอะล้านหลังอะ นี่ฮะ ประชาชนได้รับผลกระทบ 2.73 ล้านคน เพิ่มสูงจากวันที่ 21 คือวันศุกร์เนี่ยได้รับผลกระทบ 124,000 ครัวเรือน แต่พอล่าสุดเมื่อวานนี้ จาก 124,000 ครัวเรือนกลายเป็น 980,000 ครัวเรือน เพิ่มขึ้นกี่เท่าเนี่ย จากวันที่ 21 ถึงวันที่ 26 ประชาชนได้รับผลกระทบของวันที่ 21 คือวันศุกร์เนี่ย แค่ 600,000 คน แต่ล่าสุด เมื่อวานนี้ 2,730,000 คน โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่ โดยเฉพาะที่สงขลา อำเภอหาดใหญ่ได้รับผลกระทบเฉพาะอำเภอเดียวนะฮะ 320,887 ครัวเรือน กระทบคนหาดใหญ่ประชาชน 836,206 คน เฉพาะหาดใหญ่ เพิ่มขึ้นสูงมาก เมื่อเทียบกับวันศุกร์ เมื่อวันศุกร์ของหาดใหญ่เนี่ย จำนวนครัวเรือนเพียง 16,496 ครัวเรือน พอเมื่อวานนี้ 320,887 ครัวเรือน ประชาชนได้ผลกระทบ ของเมื่อวันศุกร์ 21 41,456 คน เมื่อวานนี้ 836,206 คน เฉพาะหาดใหญ่ เฉพาะหาดใหญ่ จะเรียกว่ามหาภัยพิบัติก็ต้องเรียกอย่างนั้น คนได้รับผลกระทบ เท่าไหร่ล่ะท่านผู้ชมเฉพาะหาดใหญ่ เดี๋ยวดูวันนี้เพิ่มเติมก็น่าจะเกินกว่า 830,000 อ่ะ ถ้า7จังหวัดภาคใต้ก็อย่างที่บอกไปครับท่านผู้ชม 2.7 ล้านคน อ้าว